ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ครอบครัวพาเที่ยว
ครอบครัวพาเที่ยว สำหรับ EP นี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเรายังอยู่ที่ลพบุรีอยู่นะครับหลังจากที่เราทำกิจกรรม ในเมื่อวานนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็ได้เป็นเวลาของครอบครัวเราแล้วที่จะไปเที่ยวกันนะครับเดี๋ยววันนี้ก็คงไปหาจุด ชมวิวนะครับจุดชมวิวของเขื่อนป่าสักนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็อยู่ใกล้ใกล้ๆกับเขื่อนป่าสักแล้วก็เดี๋ยวอาจจะหา ร้านอะไรนั่งกินชิลๆสักหน่อยเพราะว่าตอนเมื่อวานเราผ่านมาเห็นร้านที่มันน่านั่งอยู่นะครับแต่ไม่รู้เขาขายอะไรบ้างเดี๋ยวเราลองแวะไปดูแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับมาให้ดู
ไว้ก่อน
โอเคพร้อมกันยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคพร้อมแล้วก็ออกเดินทางได้
ไปกันเล
โอ้ยดังๆเลยเร็ว
ย ไปกันเลย
สำหรับสถานที่ที่ครอบครัวเราจะไปกันนั่นก็คือ เขาพระยาเดินธงนะครับก็อยู่ในอำเภอพนัสนิคมนี่แหละนะครับอยู่ห่างจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ย ประมาณ30 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เส้นทางที่ใช้เนี่ย ถ้าเป็นชื่อถนนเนี่ยไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้เส้นทางนี้ บ่อยมากนักนะครับก็เลยไม่รู้จักชื่อถนนไม่รู้จักอะไรมากนักนะครับก็ไปตาม GPS เลยแต่ต้องบอกว่าเดินทางได้สะดวกนะครับก็ถนนจะเป็นถนนลาดยางตลอดเลยนะครับมีแค่เพียงช่วงที่ใกล้ถึงนะครับบนยอดเขาเท่านั้นนะครับที่จะเป็นถนนคอนกรีตแต่ก็บอกว่าเดินทางสะดวกเลยนะครับและก็ ช่วงจากพื้นถนนลาบนะครับทางลาบเนี่ยจะเป็นขึ้นเนินขึ้นเขาเนี่ยแค่เพียง 4-5 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ ทางที่ขึ้นเขาเนี่ยไม่ใช่โค้งที่ ขับขี่ยากมากนะครับสามารถเดินทางได้สบายนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์อะไรก็ตามนะครับ ไม่ใช่ทางที่ขับขี่ยากเลยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แบบโค้งแบบบนดอยอะไรที่ว่าน่ากลัวอะไรประมาณนั้นไม่ใช่นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าสองข้างทางเนี่ยถ้ามาในช่วงหน้าฝนผมว่าน่าจะสวยกว่านี้นะครับ เพราะอันนี้มาช่วงหน้าร้อนนะครับ สองข้างทางต้นไม้ก็อาจจะแห้งไปบ้างนะครับ อาจจะไม่ได้มองเห็นถึงความเขียวขจีมากเท่าไหร่นักนะครับ ซึ่งถ้า ช่วงหน้าฝนเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับ สองข้างทางอาจจะเป็นสีเขียวอะไรเงี้ยอาจจะมองได้ความเขาเรียกว่าร่มรื่นชุ่มชื่นที่มากกว่านี้ บริเวณด้านบนของยอดเขาพญาเดินธงแห่งนี้นะครับ ก็จะเป็นสถานปฏิบัติธรรมนะครับ ก็จะมีจุดให้เราได้ กราบสักการะขอพรไหว้พระทำบุญอยู่หลายจุดเลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าการเดินทางมาที่นี่นะครับ สะดวกแล้วที่จอดรถก็ยังสะดวกอีกเช่นกันนะครับ เพราะว่าเราขึ้นเขามาขับรถมาเนี่ยที่จอดรถก็คืออยู่บนยอดเขาเลยนะครับ จอดรถได้ใกล้นะครับ จอดรถปุ๊บก็สามารถมา สักการะไหว้พระทำบุญได้เลยนะครับ อยู่ไม่ไกลกันแต่ละจุดแต่ละจุดก็อยู่ไม่ไกลกันมากนะครับ เดินไหว้พระไปทำบุญไปสลับการชมวิวไปโอ้ก็ได้บรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญจุดจอดรถนะครับ ก็จะมีหลักๆด้วยกันอยู่ประมาณ 2 จุดนะครับ ก็คือจุดที่เป็นสถานปฏิบัติธรรมเลยนะครับ กับจุดชมวิวนะครับ บริเวณก่อนถึงนั่นเองนะครับ สามารถจอดรถแล้วก็เดินไปถึงกันได้นะครับ ระยะไม่ไกลมากประมาณ 1 กิโลแค่นั้นเองไม่ถึง 1 กิโลนะครับ ก็สามารถเดินไปได้หรือว่าจะชมจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ขับรถไปไหว้พระจุดหนึ่งขับรถไปอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วถ้าใครที่จะมากางเต็นท์ค้างแรมนะครับ ก็ยังสามารถมาขออนุญาตนะครับ ที่สถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ได้อีกด้วย นี่ตอนนี้เราก็มาอยู่บนเขาเรียกว่าอะไรยอดเขา พญาเดินธง นี่ถึงข้างบนแล้ว โอ้ต้องบอกว่าบรรยากาศถือว่าดีเลยตอนนี้10 โมง น่าจะ10 โมงแล้วเนาะ10 โมงแล้วแต่ว่าจะสังเกตนะก็ยังมีหมอกนิดๆอยู่เลย เนี่ย บรรยากาศมันยังมีหมอกอยู่เลย แล้วก็บริเวณด้านบนที่ก็จะมองเห็น วิวของ บริเวณ เขาเรียกว่า รอบๆ แล้วก็นู่นฝั่งนู้นที่เราเห็นไกลๆก็จะเป็นทางรถไฟอะไรทางรถไฟลอยน้ำ นู่นไกลๆนู่นเลย ไม่รู้กล้องจะชัดหรือเปล่านะเนาะ เป็นไงบ้างคะ
กลัวค่ะ
ไหน แถวเป็นไงคะ
กลัว
กลัว อะไรอันนี้แค่มาขอบนิดเดียวเองกลัว <laughs> ขาสั่นเลยท้ายเป็นไงคะลูก
กลัว
กลัวดูนั่งเกาะแน่นเลย เกาะแน่นเลย
อย่ารูดอย่างนั้นลูกเดี๋ยวเจ็บก้น
น้องทาย
โอเคเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศบริเวณรอบๆไปฝากนะครับ ไหนบ๊ายบายก่อนมองมือบ๊ายบายดิกลัว ลักษณะของบริเวณยอดเขาพญาเดินธงนะครับก็เป็นลักษณะของโขดหินใหญ่ๆนะครับซึ่งสามารถเดินไปบริเวณริมๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการยืนการนั่งการอะไรเนี่ยคือได้สะดวกนะครับแล้วก็ไม่น่ากลัวหวาดเสียวมากนักแต่ก็ได้มุมที่ถ่ายรูปเนี่ยดีแล้วก็สวยเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ บริเวณด้านบนก็ยังเป็นจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นถึงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับทางรถไฟลอยน้ำและที่สำคัญนะครับถ้าใครมาเช้าๆนะครับก็สามารถ มาชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สวยงามเลยนะครับและที่สำคัญบริเวณด้านบนเนี่ยเขาก็ยังมีพวกอาหารเครื่องดื่มนะครับไว้คอยบริการนะครับอยู่บริเวณใกล้เคียงเลยทีเดียวนะครับหาซื้อได้สะดวก หลังจากที่เราได้ชมวิวไหว้พระทำบุญนะครับบริเวณด้านบน เขา พญาเดินธงเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องออกเดินทางกันต่อต้องบอกว่าพื้นที่ด้านบนเนี่ยไม่ได้กว้างขวางมากนักนะครับแต่ต้องบอกว่า เราใช้เวลาเนี่ยเกือบ2 ชั่วโมงเลยหรือว่าน่าจะ2 ชั่วโมงเต็มเลยอะหรืออาจจะมากกว่านั้นอีกนะครับเพราะว่าแต่ละจุดเนี่ยคือมันเดินได้สะดวกแล้วก็ทำให้เราชมจุดนี้ก็เดินไปอีกจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเนี่ยมันก็เลยแบบทำให้เราได้ชมวิวได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็มองเห็นพื้นที่ด้านล่างเนี่ยได้อย่างกว้างขวางเลยนะครับก็เลยใช้เวลามากไปนิดนึงแล้วก็เลยทำให้ครอบครัวเรานั้นหิวแล้วนะครับก็เลยต้อง ไปหาร้าน อาหารนั่งกินกันสักหน่อยนั่งชิวๆชมบรรยากาศซึ่งตอนขามาเนี่ย เราเจอแล้วอยู่ร้านหนึ่งนะครับมีลักษณะบริเวณด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะของรูปปั้นกล้วยใหญ่ๆเลยนะครับก็เลยทำให้ ตั้งใจไว้แล้วแหละตั้งแต่ขามาว่าเดี๋ยวขากลับเนี่ยจะแวะมาร้านนี้นะครับร้านนี้มีชื่อว่า ร้าน บ้านกล้วยแอนไข่คาเฟ่นะครับใช้ระยะเดินทางเวลาเดินทางไม่นานมากนักนะครับจาก เขาพญาเดินธงมาเนี่ยนะครับประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเราก็มาถึงแล้ว บ้านกล้วยแอนไข่คาเฟ่นะครับก็จะอยู่ห่างจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ยเพียง2 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับเขาก็จะมีโซนที่เป็นโซนคาเฟ่นะครับก็จะเป็นจุดที่ จำหน่ายอาหารเครื่องดื่มนะครับต่างๆนะครับมีให้เลือกทั้งโซนที่เป็นห้องแอร์นะครับหรือว่าจะเป็นโซน outdoor ด้านนอกก็ได้นะครับแล้วแต่ ใครอยากจะเลือกแบบไหนนะครับเขาก็จะมีให้บริการทั้ง2โซนเลย ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่บ้าน กล้วยแอนไข่ อยู่ก่อนถึงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนาะก็ด้านหน้าก็มีกล้วยเขาเรียกว่าอะไรเป็นรูปปั้นกล้วยอะไรใหญ่ๆแล้วก็มีผลไม้อะไรก็เลยเป็นร้านที่เราบอกว่าตอนเราผ่านมาแล้วก็น่ากินอยู่นะครับไอ้น่าเข้ามานั่งอะไรก็เลยเข้ามาดูนะครับเขาก็มีพวกอาหารเครื่องดื่มอะไรหลากหลายอย่างเลยแล้วก็มีพวกสวนมีดอกทานตะวันมีให้อาหารสัตว์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราขอเติมพลังกันก่อนแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศไปฝาก อะไรนะคะ
จะพาทุกคนไปดูตรงนู้นก่อน
เดี๋ยวค่อยไปดูเรากินก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูเนาะ จ้าเดี๋ยวเรากินก่อนไงเนาะ ไงของใครมีอะไรกันบ้างเอ่ยไหนของไทยมีอะไรลูก
มีแตงกวา มีไข่ มีผัดกะเพรา
มีแตงกวาแตงกวาจะบอกเลยเขาเรียกข้าวกะเพราไข่ดาว
<laughs>
ไหนของพี่แทวอ่ะ
ของหนูสลัดบาสบะค่ะ
สเต็กค่ะ
สเต็ก
สเต็กวาซาบะนะครับโหน่ากินอยู่ของมาม่าแล้ว
ของมาม่าสลัดไก่ทอดค่ะ
สลัดไก่ทอดเนาะนี่ละของป๊าป๊าอะไรข้าวหมูโบราณซอส แจ่วปะใช่ไหม
แจ๋ว
นี่แล้วก็นี่นะครับอันนี้เป็นอาหารที่เขาแนะนำเลยก็คืออะไร กล้วยอะไรนะ
กล้วยสับ
กล้วยหอมทอด
กล้วยไข่ กล้วยหอมทอด นี่กล้วยหอมทอดแล้วก็
กล้วยสับ
นี่อันนี้
มันคือกล้วยสับ
น้ำอะไรนะ
กล้วยหอมปั่นค่ะ
กล้วยหอมปั่นอันนี้เขาบอกว่าถ้ามาที่นี่เขาบอกต้องลองนะครับสองอย่างนี้ นี่ อะไรลูก
กล้วยสับ
ฮะ
กล้วย
กล้วยสับ
กล้วยสับอ๋อเนี่ยนะกล้วยสับไม่ใช่กล้วยหอมทอด โอเคไปกินกันเลย นอกจากโซนที่เป็นคาเฟ่แล้วนะครับเขาก็ยังมีโซนที่เป็นลักษณะคล้ายๆจัดเป็นสวนนะครับให้เราเดินเที่ยวพักผ่อนนะครับและบริเวณด้านในนะครับเขาก็ยังมี ทุ่งทานตะวันนะครับที่เราให้เราได้เข้าไปนะครับชมด้วยนะครับซึ่งในส่วนนี้ครอบครัวเราไม่ได้เข้าไปนะครับเนื่องจาก เวลานะครับไม่เพียงพอนะครับแต่ก็ยังมีอีกจุดหนึ่งอีกโซนหนึ่งนะครับนั่นก็เป็นโซน เขาเรียกฟาร์มจำลองแล้วกันนะครับก็มีสัตว์ต่างๆนะครับให้เราได้ให้อาหารแล้วก็ป้อนนมนะครับ จุดนี้อีกโซนนี้นะครับก็เป็นอีกโซนหนึ่งเลยที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเด็กๆนี่ชอบกันมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการให้อาหารสัตว์นะครับการให้นมนะครับไม่ว่าจะเป็น วัวควายหมูหรือว่ากระต่ายนะครับก็ตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งเลยที่น่าสนใจเช่นกัน
จะได้ อุ้ยอุ้ยหนู เสียงอะไร เอาใบยาวๆชุดเอาก้านมันคือก้านนะลูกดูหน้า ล้างมือข้างนอกนะคะนี่นะคะ ก้านอ่ะป้อนเขา ป้อนอ่ะทำไมจับสองมือนะคะ อร่อยไหม เดี๋ยวต่อว่าให้อร่อยไหมคะ
โอ้โห
ปล่อยเลยลูกถ้าจับแล้วก็ปล่อยเลยค่ะ
นี่
พอเขางับแล้วก็ปล่อย
หนูไม่ได้จับ
โอ้ยหิวจะหิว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 โอ้ย
อุ้ย
อะไร
แย่งกันแล้ว
ให้ครบทุกตัวสิลูก
ให้หลายๆตัวหน่อยลูก
ตัวละยอดเลยลูก
ตัวมันอยู่ขัง
ให้แม่ในกรงหน่อยโอ้ยโอ้ยดู
โอ้โหโอ้โหปีนลงมาเลยเหรอ รูบี้ครับป้าครับป้ารูบี้ครับป้ารูบี้รูบี้ครับป้าในกรง
รูบี้กงจ๋า
เอ้ย
เขารอแล้วลูกน้องไม้
ตัว
เนี่ย
เขารอแล้ว
แต่เจ้าโดย แม่ในกรงเขาอุ้ยเอ้ยตัวขาวตัวขาวตัวขาว แม่กระต่าย สนใจหน้า แม่กระต่ายเขาไม่ค่อยได้แน่ๆเลย เขากินเยอะ
สำหรับ EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ หวังว่าคงจะสร้างความสนุกเพลิดเพลินให้กับผู้ที่เข้ามารับชมไม่มากก็น้อย สุดท้ายฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ต้องขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ